มีความดีดมีความ alert นะเธอ วันนี้นาง alert นางดีดมากค่ะ แต่อย่างว่าปายเขาก็เป็นอย่างนี้ประจำนะ ไม่มีจะเอ่อจะหงอยจะอะไรของเธอหรอก ดีดประจำค่ะ ความสดใสความน่ารักของเธอ นี่คือปายล่ะ ถ้าแสดงว่าวันไหนหงอยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่สบายจริง ๆ หรือน้องต้องมีอะไรจริง ๆ ส่วนมากเราก็จะเห็นแต่ลุคนี้ความสดใสของน้องเนาะ น่ารัก ยิ่งเวลาอยู่กับลาบูกี้นะทุกคน โคตรน่ารักเลย คือแบบ feel มันมันน่ารักอะ่ะ เวลาอยู่กับเด็กเนาะมันดูอบอุ่น มันดูน่าทะนุถนอม มันดู อืมน่ารักดี ชอบบุ๋มชอบให้ไปอยู่กับลาบูกี้นะน่ารัก แต่ชอบให้อยู่กับธนดลมากกว่า อุ้ยทะเลเขาน่ารักเขาคุยกันตลอดทุกคนเออกระซิบทำไมก่อนบุ๋มน่ารักจริงๆ
หนึ่งผลงานเพลงเพราะๆจากพี่ๆวงเฟียนครับรสหวาน จัดให้ตามคำขอทุกๆเพลงแล้วนะครับผม อะไร พอแล้วหมดเพลงแล้ว เพลงอะไรอ่ะขอมาเท่าไหร่แล้วนะสี่คอนรวดแล้ว อืมซ้อมเพลงดีแท้ฮะฟังมอนิเตอร์โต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 ข้างกันใช่ไหมไม่เล่นหืมนิทานไม่เล่นจำไหมจำไหมเปรียบกับเจ้าเป็นโตละครเปรียบกับเจ้าเป็นโตละครโตหนึ่งอายผู้หนึ่งที่เป็นโตละครหลังมีมือที่สามเป็นผู้ร้ายในบทความหักที่คอยเห็นโอ๊ยจำไม่ได้แล้วอันนี้ก็ไม่ทวงมันนิทานของอ้ายโอ๊ย
ขอนิทานเลย
นิทานไหมอ่าข้างวันนี้เมื่อปีที่แล้ววันนี้ก็คือวันนี้ไม่ใช่เมื่อปีที่แล้วไงความรักทำให้คนตาบอดมองเห็นทางวะเนี่ยไม่เห็นทำไมอ่ะเห็นเราบ้างปะเนี่ย อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล มาร้องเล่นเฉยๆร้องเล่นเฉยๆอันแน่ แต่ในบ้านนอกสายตาเร็วเชียวนะ เอ๊ะ นอกสายตาเวอร์ไอเวอร์ชันที่เราเล่นอยู่อยู่ขอนแก่นนะ ตึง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 อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล อีกนิดนึงจะเป็นสามชาติแล้ว เราเล่นไม่มีอะไรครับประชุมวงเฉยๆ หืม อย่าอย่าอย่า ด่าเล่นอีก
ไปให้อีกเพลงหนึ่งไป ต้องไปประชุมวงต่อแล้ว
เจอหน้ากันตั้งแต่บ่ายสามยังไม่เบื่อหน้ากันอีกเหรอครับ
อ๋อเหรอ อันนั้นซ้อมไง
เอา
ซ้อมซ้อมไม่ได้คุยกัน
อ๋อนะ
นะฮะ ใช่
อันนี้จะไป โอเคขนาดไม่ได้ประชุมนะเนี่ย เอา เพลงอะไรนะลืมแล้ว เอาเพลงอะไรที่เราอยากเล่นดีกว่า คิดไม่ออกพี่ ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็น โน ไม่ร้อง ฉันจะซ่อนความเสียใจ ไม่เป็นไร พี่อมอยากเล่นเพลงอะไรเล่นมาเลยพี่ โอ๊ย อ่ะ ไม่เอาชอบไหมไม่ชอบ ดูหน้าพี่สิไข่มุกเนี่ย เอาฮะ ไอเรานี่ถนัดจริงๆเลยนะเพลงแบบนี้เนี่ย อ่ะ เล่นแล้ว ชอบไหมชอบไหม เอลยี่สิบหกอกสามสิบห้าแบบนี้เหรอโอ้ย คนละเพลงหรือเปล่า
อันนั้นมาเชฟบะ เชฟบะ เอฟยี่สิบหกสามสิบห้า
โอ้โทษโทษโทษจำลำนองไม่ได้ อย่ามาฟอนเช อย่ามาฟอน ไม่ได้หรอ
เมื่อฝนเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง
หน้าทงหงหน้าตู่หงหน้าตู่หงไอ้ทรงคอยเปียก ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน ฝนตกวันนี้ก็ไม่เป็นไร ฟ้าฝนเป็นใจ ปายปายมาเยือนชาวสระบุรี วันนี้ ไม่มีฝนครับ สวัสดีครับ เพราะว่าวันนี้เรามี ตากล้องครับ เพื่ออะไร รัก ไม่มีใครเขาตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก
อ่ะพี่ไป พี่ไป
ครับ
เห็นเห็นเอ่อในซักซีดไหม
อ่ะ
แล้วสักหน่อยเขาเดินมาบอกกันหมดเวลาแล้วครับน้อง
<laughs> เคาะประตูหมดเวลาแล้วครับน้อง ไปพวกเราเอาจริงกันเถอะ ต๊อกก๊อกก๊อกก๊อก ไม่มีใครฟังเราเลย